สวัสดีค่ะ วันนี้ KhunAoeyAllAround นะคะ จะมาแนะนำการลงทะเบียนคนละครึ่งนะคะ ซึ่งสามารถ search ได้จาก Google นะคะ พิมพ์คำว่า w w w นะคะคนละครึ่ง .com นะคะ ตรงเมนูที่มีแว่นขยายนะคะ เมื่อขึ้นเว็บไซต์นะคะ www คนละครึ่ง .com นะคะ เพื่อนๆดูดีๆนะคะ แล้วก็กด Enter ได้เลยค่ะ ก็จะปรากฏหน้าแรกนะคะ หน้าเว็บไซต์โครงการคนละครึ่งนะคะ ในส่วนหน้าเว็บไซต์นะคะ ก็จะมีเมนูหน้าแรกนะคะ ข้อมูลของโครงการนะคะ วิธีการเข้าร่วมรับสิทธิ์นะคะ แล้วก็ค้นหาร้านค้านะคะ ก่อนที่จะลงทะเบียนนะคะ เพื่อนๆมาดูจำนวนสิทธิ์ที่คงเหลือก่อนนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ 661,149 สิทธิ์นะคะ เมื่อเช็คสิทธิ์คงเหลือแล้วนะคะ เพื่อนๆก็สามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้เลยนะคะ เมื่อเพื่อนๆคลิกคำว่าลงทะเบียนรับสิทธิ์นะคะ ให้เพื่อนๆคลิกเลือกสำหรับประชาชนนะคะ แล้วสามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้เลยค่ะ หน้าถัดไปนะคะก็จะเป็นหลักเกณฑ์เงื่อนไขและความยินยอมสำหรับประชาชนที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนะคะ ซึ่งหลักเกณฑ์เงื่อนไขและความยินยอมนะคะ ก็จะมีสาระสำคัญของโครงการคนละครึ่งนะคะ ก็จะมีบอกว่าช่วงระยะเวลาดำเนินโครงการคือตั้งแต่วันที่ 1 ตุลา 2563 ถึงวันที่ 31 ธันวา 2563 นะคะ และอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญนะคะ คุณสมบัติของประชาชนที่มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการนะคะ มีหมายเลขบัตรประชาชน 13 หลักนะคะ มีอายุ 18 ปีบริบูรณ์ณวันลงทะเบียนที่สำคัญนะคะ เป็นผู้มีสัญชาติไทยด้วยนะคะ และอีกข้อหนึ่งที่สำคัญเลยนะคะ มีแอปพลิเคชันเป๋าตังโดยกระบวนการยืนยันตัวตนด้วยนะคะ เมื่อเพื่อนๆนะคะ ดูหลักเกณฑ์และเงื่อนไขเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆก็สามารถทำความเข้าใจอ่านและรับทราบและตกลงปฏิบัติยินยอมนะคะ ตามเงื่อนไขนะคะ ก็ไปติ๊กตรงที่คำว่าข้าพเจ้าได้อ่านและตกลงยินยอมตามรายละเอียดข้อตกลงแล้วนะคะ แล้วก็กดยืนยันได้เลยค่ะ เมื่อเพื่อนๆกดยืนยันนะคะ ก็กลับมาที่หน้าลงทะเบียนโครงการนะคะ ก็จะมี field แต่ละ field นะคะ ให้เพื่อนๆค่อยๆลงตาม field นะคะ ไม่ต้องรีบเร่งนะคะ อย่างเช่นคำนำหน้า ก็จะให้คลิกคำว่านาย นาง นางสาว หรืออื่นๆนะคะ ตัวอย่างเช่นนางนะคะ แล้วก็ลงชื่อภาษาไทยนะคะ ตัวอย่างเช่น โครงการนะคะ และในส่วน field ถัดไปนะคะ นามสกุลภาษาไทยตัวอย่างนะคะ คนละครึ่งนะคะ ในส่วน field ถัดไปนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ลงเลขประจำตัวประชาชน 13 หลักนะคะ เพื่อนๆพกบัตรประชาชนขึ้นมาเลยนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆจะต้องคีย์เลขหลังบัตรประชาชนอีกด้วยนะคะ ซึ่งหลังบัตรประชาชนของเพื่อนๆนะคะ จะมีรหัสอยู่ข้างหลังบัตรประชาชนนะคะ ซึ่งเขาเรียกว่าตัวเลเซอร์นะคะ ก็เพื่อนๆดูตามรูปภาพได้เลยนะคะ วิธีการคีย์นะคะ 2 ตัวแรกคือตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ แล้ว 10 ตัวหลังก็คือตัวเลขนะคะ ถ้าเกิดคีย์ผิดนะคะ field ตัวนี้จะขึ้นสีแดงเลยนะคะ เลขหลังบัตรประชาชนที่เพื่อนๆคีย์นะคะ ก็จะเป็นประมาณ 12 หลักนะคะ ค่อยๆคีย์นะคะเพื่อนๆ แล้ว field ถัดไปนะคะ ก็จะเป็นวันเดือนปีเกิดที่ปรากฏในบัตรประชาชนนะคะ ในส่วนแรกก็จะมีวันเดือนปีเกิดนะคะ ในส่วนที่ 2 เพื่อนๆที่มีเฉพาะเดือนและปีเกิดนะคะ และในส่วนที่ 3 นะคะ ก็จะมีเฉพาะปีเกิดนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตามบัตรประชาชนน่ะก็จะมี field ที่เป็นมีวันเดือนปีเกิดอยู่แล้วนะคะ ในส่วนตัวอย่างเนี้ยก็จะกำหนดเล่นๆอยู่ที่ 2515 นะคะ ส่วนเดือนนะคะเลือกมกราคมนะคะ แล้ววันที่ 1 ค่ะ ตอนนี้เพื่อนๆก็คีย์ใกล้เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็รอการยืนยันและติดต่อผ่าน OTP ด้วยนะคะ หากท่านมี G Wallet โครงการชิมช็อปใช้สามารถระบุเบอร์โทรได้เลยนะคะ field ถัดไปนะคะเพื่อนๆคีย์เบอร์โทรศัพท์นะคะ เดี๋ยวมันจะขึ้นขีดกลางให้เองอัตโนมัตินะคะ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะคะ ค่อยๆคีย์ทีละขั้นตอนนะคะ ส่วน field ถัดไปนะคะ ให้ระบุอีเมลวงเล็บถ้ามี ให้ระบุได้เพียง 1 อีเมลนะคะ ตามตัวอย่างนี้ค่ะ กำหนดไว้ว่า shopfree@hotmail.com นะคะ ซึ่งเป็นตัวอย่างในการที่จะให้เพื่อนๆได้ลองคีย์ดูนะคะ เมื่อเพื่อนๆนะคะคีย์อีเมลเรียบร้อยแล้วเนี่ย เพื่อนๆหันไปดูตัวหนังสือสีแดงนะคะ หากท่านได้รับสิทธิ์และมีการใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่ง ท่านจะไม่ได้รับสิทธิ์ในการเข้าร่วมมาตรการช็อปดีมีคืนนะคะ เมื่อเพื่อนๆกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถคลิกลงทะเบียนได้เลยค่ะ เท่านั้นเพื่อนๆก็สามารถรอรับสิทธิ์ได้เลยค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆ